ฝั่งของผมผมเป็นคนหลบแดดนะพี่
โตน
อันนี้ผมพูดจริงๆในสภาพผิวหน้าผมอ่ะไม่ได้โชคดีแบบสองคนนี้
เออ
อย่างผมเนี่ยเป็นหน้ามีปัญหามากคือนิดๆหน่อยๆคือเป็นอะไรผมแพ้มากการไม่เป็นสิว
เออ มีหน้า
การไม่มีแบบอะไรบนใบหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก
อืม
ในขณะที่สองคนไม่ได้ดูแลอะไรเลยผิวมันดีมากกับผมพี่คัดสรรเลือกทุกอย่างอ่านรายละเอียดหมดแล้วปุ๊บ
อืม เออ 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 เออ
แพ้
เออ
พี่เข้าใจไหมผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะครับ
อ่า
ไม่ใช่แค่ตัวผลิตภัณฑ์นี้ ผมเคยใช้หลากหลายผลิตภัณฑ์แล้ว
อืม
ไอ้ที่ว่าแบบแพงๆดีๆที่แบบ
ก็แพ้
เออ
แบรนด์
ใช่ไหมคะ
ผมก็ยังแพ้พี่
อ่า
แต่ของเรเวียไม่แพ้
ไม่แพ้ไม่แพ้ครับ
เออ
เยี่ยมเลย
อันนี้ผมเลยกล้าการันตีว่าเฮ้ยพี่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่า ผมค่อนข้างที่จะซีเรียส
บอสไม่น่าสะกิดเลยถ้าบอสสะกิดแล้วมันหันมาบอกแพ้ โอ้โหร้านนี้ร้านนี้มีสติ
เรายังมีสติอยู่ยังมีสติอยู่
แยกย้ายเลยด้วยแยกย้ายเลย
แพ้ครับที่ไปเลยนะไปแล้วคือ
โอ้โหแยกย้ายเลย
ไม่ใช่อะไรครับ คือบางคนเนี่ยอย่างมีปัญหาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะหามากๆกับผลิตภัณฑ์
เออเออ
พอเจอแล้วก็อยากบอกต่อ ผมรู้สึกประทับใจด้วยความสัตย์จริงว่าครั้งหนึ่งที่เขาใช้ผมแบบทาให้วันที่แต่งหน้า
เออ
ค่ะ
นะครับ วันนั้นผมออกกองผมจำไม่ได้ว่าโฆษณาอะไร
เออ เออ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแล้วผมรู้สึกพี่เขาไม่ได้มาซับผมบ่อย
อืม
เออ
แล้วผมกลับไปผมก็ไม่ได้แพ้ไม่ได้อะไรผมก็เลยถามเขาตลอดแต่มีณตอนนั้นน่ะด้วยความ
อืม
เออ
ที่เราไม่ได้รู้จักกันเยอะแยะมากมายผม
เออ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 ไม่ได้สิอ่า
คือเราไม่ได้หาซื้อได้ทั่วๆไปก็ต้องแบบต้องอาศัยตามหาแบบพี่ครับ
อ่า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 
partner อยู่ไหนแต่ว่าเพราะฉะนั้นก็เลยแบบอย่างที่บอกไปว่าพอ
เออ เออเออ
พอแบบไม่ได้เจอพี่เขาอ่ะก็เลยไม่ได้
ครับ
ไม่ได้แค่
แต่วันนี้พอมาเจอเสร็จปุ๊บแล้วผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะว่าผมอ่ะจะเป็น partner คือผมหนึ่งที่ถ้าเราเจอแล้วว่าเราใช่อ่ะผมกล้าไปพูดกับคนอื่นว่าเฮ้ยหน้าเราอ่ะ
ครับ
มันดีอืม
มันแพ้มากๆเลยนะ
เอ้
แล้วพอเราใช้เราไม่แพ้
ย
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคน type เดียวกันคือแพ้ง่าย
เออ
ลองดูไหมครับผมคือทุกคนฟังผมนะครับ
เออ เออ
คือผมอะ
ฟังผมนะ
ทุกคนฟังผมนะครับ คืออย่างที่บอกไปครับว่า
น่ารักเชียว
อืม
เราอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี ธุรกิจแบบนี้มีเยอะมากครับเงินใครก็อยากได้
เออ
แต่ผมถามหน่อยว่า
เออ
สิ่งที่คุณอยากได้ครับ เงินต่างๆ มากมายที่แบบจากธุรกิจอย่างนี้อย่างหนึ่งที่คุณจะต้องคือคุณต้องมั่นใจ
เอาละเครียดแล้วเครียดเครียดเครียดแน่นอนแล้วเครียดแน่
ในสิ่งที่คุณทำคือเงินใครก็อยากได้
อ่า
ครับอย่างที่บอกไปพี่เปิ้ลถ้าไม่มั่นใจเราอย่าไปให้คนอื่นใช้
ต้องค่ะ ถูกต้อง
อืม
ณวันนี้อ่ะผมคนหนึ่งอ่ะผมมีประสบการณ์แบบนั้น และผมก็กล้าพูดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าพี่ผมใช้แล้วผมดี
อืม
ดีถึงขนาดผมบอกว่าเฮ้ยผมอยากคือเราเจอแล้วอ่ะเราก็อยากจะส่งต่อความรู้สึกดีๆ
อืม
แบบนี้ให้กับคนอื่น
อืม
กล้าพูดเลยว่าเฮ้ยของเขาดีจริง
อืม
ผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมถึง mindset ของพี่เองผมเขาบอกผมว่าเฮ้ยน้องพี่ไม่อยากทำธุรกิจตู้มได้เงิน
อืม
แล้วหลังจากนั้นมีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้น เขาอยากเป็นแบรนด์อันดับต้นๆ แค่นี้ผมคิดว่าผู้บริหารที่มี mindset ที่ดีแบบเนี้ย
พูดดี
ผมกล้ามั่นใจที่จะลงทุนไปพร้อมกับเขาอย่างที่บอกไปครับ สนใจมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเป็น partner แล้วเราก็โตไปพร้อมๆกัน
โอ้โห
คุณมั่นใจในผลิตภัณฑ์ พวกเรา marketing พวกเราการตลาด พวกเราจะช่วย support คุณ
โหวตโตนค่ะโหวตโตนค่ะ
โอ้ย